สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุสุโคนยินดีต้อนรับสู่ช่องก้าอดิศรลำเพลิน official นะคะ มาแล้วมาหอดงานแล้วค่ะ ถึงงานแล้วนะคะ โอ้ย เจะแม่นางนอน โอ้ยแก้มเลยกระบุกลง
เต็มถุง
โอ้ย โอ้ย
หน้างานกับบ่มีหยังกินเลย จะต่ำอ่ะ
เฮ้ยยังดอก
โอ้จังว่าคือจากเกจิฟังปันโยยกกองแท้
สวัสดีค่ะ โอ้ย คือเป็นจืนๆแท้ เป็นจืนๆฝนตกแห้งบ่
บ่ต้องห่วงพูด
หม่องคอยนั่งได้บ่ล่ะพี่เอ
ซ้ำกันผู้นี้ให้กลางผ่ากับบ่ทัน หนึ่งสองสาม
โอ้ย เป็นจั่งซี้
มาให้เกียร์อยู่บ่
ออกจากบ้านแพงบ่มีฝนเด้พี่น้องมานี่มีฝน
เดี๋ยวไปละแม่
เอ้อก็บ่ได้เละปานใดเดะล่ะ โอ้ มีแอ่งน้ำเล็กๆ น่ารักน่ารัก
โอ้ผู้ดีจะเรียกเอาใบใหม่มาห้องเอา
คือสิได้หยิบเข้าไปนั่งในพู้นแหล้วแนวมันร้อน
ไม่ต้องกินเรื่องคนเดียว ทำไม นั่งอยู่ เอาไก่ไก่นั่งสภาพเรื่องอะไร
โอ้ยปั้นไว้เดี๋ยวว่า มันก็ปั้นง่ายมันเฮ็ดเนี่ยว่าที่ปั้นเดียว ว่าพื้นที่เปียก
เนี่ยครับพี่น้องบรรยากาศในงานมื้อนี้มาถึงแล้วนะคะ พื้นที่กว้างครับวันนี้ ได้หยังกินสาว
ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด
นั่น
ซี่โครงทอดกระเทียมชุดละ 40 บาท
อุ้ยคือมีฮอดสี่เอ้าคือถูกแท้
นี่ก็เอาแต่เอามันได้หลายอยู่ดิ ย่างตัวมัน เหลืออยู่
บ่
ยางดาจะซุ่มนี่เลย
เออเดี๋ยวสิย่างไปหาซื้อแนวมาไว้กินอยู่
มืดก็มืด แล้วแต่ วันแรกมึงหามานอนที่นอนกูนะ
วันเราครับ
วันแรกเว้นมึงเนี่ย
เว้นเถอะเว้นข่อยมาคืนเว้นเจ้าตัวมือนี่
โมแมนโมแมนโมแมนเว้นกู
เว้นเจ้า
พูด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  เออ
ไปเลาะเบิ่งแนวกินอีกก่อนค่ะพี่น้องเผื่อมีหยังกิน แต่เดินได้อยู่นะวันนี้ อยู่บ้านแพงแดดว่าซั้นบัดอยู่นี่คือตก บรรยากาศหน้างานนะคะ สิริ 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 อยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน เออเออ ไปหาเลาะหาแนวกินก่อนค่ะพี่น้อง ได้หยังกินน่ะ ป๊าด ยำบักม่วง ห้องน้ำบ่ค่อยดวกปานใดมื้อนี้
ขนาดต่อข้อรถเนี่ยยังกินอยู่เลย ขนาดต่อข้อรถนักเชียร์จังสี่ละ ขนาดจังสี่ยังจังสี่เนาะตัวพวกคนต่อรถคนต่อข้อเลย
ร้านตำบักหุ่งคุณแม่มาบ่วะมื้อนี้ ได้อะไรซิ รถไผเนี่ย
ต่ำ เมื่อหน้า
ต่ำคนเท้าบ่ มาคำกันเนาะ หาแนวกินก่อน เมื่อคืนเพิ่นได้อยู่บ่เมนูเพิ่นสั่งเมื่อคืนนี่ บะหมี่หัวโอกนะ
ไป
โอ้ยมีข้าวหลามด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่ก้าสวัสดีครับผมดูดิ
สวัสดีค่ะ หาแนวกินก่อน
นี่พี่น้องครับมาผู้ใดเป็นช่างแต่งหน้าคนแรกครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ
มีแต่คนแรกแท้
ฮะ
อิหยังก็แต่งให้แต่คนแรกอิหยังก็ดี หาแนวกินก่อน
ครับยังไม่กินข้าว
ยังเลยออกจากวันแพงมาบ่ได้กิน แม่นก็บ่ไกลแหม นี่ก็สิกลับไปนอนบ้านแพงอีกก็ได้ออกไปงาน พูดแล้วเพิ่นพูนมีรถนอนเพิ่นบ่ได้ยากอิหยังนำหมู่เนาะ
เนี่ยนอนบ้านงานเลยครับ
เพิ่นมีรถนอนเพิ่นก็บ่ยากนำหมู่แล้ว
เราไปนอนบ้านงานอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ <laughs> นึกว่าจะไปดำนา
ต้องพร้อมทุกสถานการณ์
โอ้ยเจอร้านคุณแม่แล้วร้านคุณแม่ร้านประจำที่กล้ากินนะค่ะตำบักหุ่งนัวๆคุณแม่ แม่สวัสดีค่ะ เดินหาอยู่
หาดูแม่ดูแม่อยู่นี่เนี่ย
แม่เอ้ยหนูก็ไม่ต่างกันหรอกหลังเวทีนะ
ฝนไม่น่ามาตกเลย
ใครมา ร้านคุณแม่ได้นะคะร้านคุณแม่อร่อย
มาทางนี้เลยลุยขี้โคลนด้วยกันลูกเอ้ย
เหมือนเดิมค่ะตำป่า
มาลุยขี้โคลนมาลุยขี้โคลน
เนี่ยราคา
มันไม่ตกแล้วล่ะ
ไม่ตกแล้วแหละ มันสว่างมาแล้ว
สว่างแล้ว
ใช่ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวอันจะถ้าน้องมาเดี๋ยวจะไปหาน้องนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย